แรงอีกว่าหิวแสงแม่น้ำหนึ่งตอบชัดปมหอบเงินล้านให้วันเกิด ดำดงจนร้องไห้ลั่นจะเปย์จนกว่าจะได้บ้าน จอดดราม่าแรงอีกหิวแสงแม่น้ำหนึ่งตอบชัดปมหอบเงินล้านให้วันเกิด ดำดงจนร้องไห้ลั่นจะเปย์จนกว่าจะได้บ้าน ยันไม่เคยก้าวก่ายรักในฐานะ FC เกิดดราม่าต่างๆนานาหลังจากแม่น้ำหนึ่งพิรดาปลื้มหนักดำดงลิเกดังที่กำลังมาแรงตอนนี้หรือนุ่นเนตรชนก โดยนอกจากจะติดตามมอบมาลัยเงินสดหลักหลายแสนให้ดำดงมาเรื่อยๆแล้วยังจ้างดำดงมารีวิวผลิตภัณฑ์ต่างๆ แต่ล่าสุดเกิดดราม่าแม่น้ำหนึ่งหอบเงินล้านให้วันเกิดดำดงเกิดดราม่าร้อนแรงแม่น้ำหนึ่งหาแสงต่างๆนานา โดยแม่น้ำหนึ่งได้ชี้แจงชัดเจนว่า รักนุ่นเหมือนน้องอยู่กับนุ่นในฐานะ FC ไม่เคยก้าวก่ายคนที่บอกเราเข้ามาหาผลประโยชน์ มีสิทธิ์จะคิดเงินล้านหนึ่งไอ ไม่ใช่ค่ารีวิวเห็นไปเมนกันเขาให้ค่ารีวิวน้องไม่ใช่นะเป็นเงินที่ให้วันเกิดน้องๆต้องมีเรื่องใช้เงิน แต่เราไม่ได้มานั่งถามเงินให้ไปเอาไปซื้ออะไรไหนโทรศัพท์ที่ซื้อให้อยู่ไหนเราไม่มานั่งถามให้แล้วคือจบ ถูกต้องวันนี้น้องมีกระแสเมื่อโอกาสมาถึงน้องไม่มีสิทธิ์จะได้รับเงินแบบนี้ของดีๆแบบนี้เลยเหรอ เหมือนนักแสดงคนอื่นก่อนเขาจะมาถึงจุดนี้เขาก็ผ่านจุดที่เขาไม่ได้เคยได้มาก่อน โดยแม่น้ำหนึ่งยังประกาศลั่นเลยว่าจะเปนุ่นจนกว่านุ่นจะได้บ้านใหม่เข้าใจแล้วเวลาเรารักเขามากๆมันเป็นยังไง คลิป ขณะที่ดำดงหรือนุ่นโพสต์ขอบคุณวันเกิดปีสุดเซอร์ไพรส์ได้รับเงินเยอะมากตามภาพที่เห็นจนเจ้าตัวต้องโพสต์ขอบคุณแฟนๆรวมทั้งขอบคุณแม่น้ำหนึ่งด้วยว่า ขอใช้พื้นที่ตรงนี้ขอบคุณวันที่ 15 มีนาคม 67 ปีแรกที่ได้เซอร์ไพรส์เยอะขนาดนี้ขอบคุณทุกช่วงเวลาที่ทำให้ได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีขอบคุณทุกโอกาส ที่มีให้กับเด็กบ้านนอกคนหนึ่งนะครับขอบคุณที่ให้นุ่นเป็นอีกหนึ่งคนที่ได้สร้างความสุขให้กับทุกคนในวันนี้นะคะดีใจปลื้มใจตื้นตันใจอย่างบอกไม่ถูก ขอบคุณพ่อแม่ครอบครัวที่อยู่ข้างๆมาเสมอ ขอบคุณพ่อครูแม่ครูหัวหน้าทั้งสองที่มอบโอกาสไม่มีเวทีศรรามน้ำเพชรก็จะไม่มีใครรู้จักดำดงนุ่นเนตรในวันนี้แน่นอนขอบคุณนะคะ อีกหนึ่งคนที่อยากขอบคุณคือพี่น้ำหนึ่งแม่น้ำหนึ่งที่มา support และเซอร์ไพรส์วันเกิดในปีนี้แบบน้ำตาแตกกันไปเลยสองหัวใจดวงโตๆและอีกหนึ่งปึกใหญ่ ขอบคุณพี่ฟิล์มแฟนพี่น้ำหนึ่งที่ช่วยขนของมาให้และขนกลับให้อีกสว่างคาต้าเลยขอบคุณครับพี่ชายขอบคุณที่เมตตาเด็กบ้านนอกคนนี้นะครับ ให้ย้อนกลับอีกหลายล้านเท่าเลยนะครับพี่สาวพี่ชาย ขอบคุณแม่เฟิร์นกลูต้าเน็กบีอาร์กังนำที่มาเซอร์ไพรส์วันเกิดให้นุ่นนะครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆชาวคณะศรรามน้ำเพชรทุกคน ขอบคุณรางวัลออนไลน์พี่แอนพี่ไผ่ดูไบและสำคัญกำลังใจแรง support จากบ้านนุ่นเนตรรวบรวมฝากกันมาแล ทุกคนที่มาหาช่วยกันจัดซุ้มอย่างสวยงามให้นุ่นด้วยนะน่ารักมากๆเลยยะ ขอบคุณชาวพี่ๆน้องๆใน TikTok ที่รวมส่งของขวัญกันมาจนเป็นพวงใหญ่ๆมอบให้วันเกิดนุ่นในปีนี้นะคะ ขอบคุณรถน้ำน่ารักๆที่มาด้วยนะคะและขอบคุณรางวัลจากด้อมยุงลายที่มอบให้ด้วยค่ะ ขอบคุณเค้กทุกปอนด์ของขวัญทุกชิ้นรางวัลน้ำใจจากพี่ๆแม่แม่หนูหนูน้องๆผู้ชมด้านหน้าเวทีชาวบางละมุงและพื้นที่ใกล้เคียงที่มามอบกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณคำอวยพรจากทุกๆช่องทางตอบไม่หมดขออภัยนะคะ สรรเสกคำพูดไม่เป็นไม่รู้จะหาคำไหนให้ดีกว่าคำว่าขอบคุณปีนี้อบอุ่นมากๆจริงๆ ขอบคุณที่รัก ดำดง นุ่นเนตรคนนี้นะคะ ให้มาเท่าไหร่ให้สิ่งดีๆย้อนกลับหาทุกๆคนหมื่นเท่าพันทวีนะครับ บันทึกความทรงจำที่มีค่า